สวัสดีค่ะ พี่พิงน้องป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะนะ กลับมา ในคลิปป้าหมอพารู้เกี่ยวกับหินนำโชคนะคะ ในคลิป Ep สอง นั้น สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารค่ะพี่น้องค่ะเนาะเรามาดูว่า ผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นเนี่ยควรที่จะ สวมใส่นะคะ หรือว่าพกพาหินประเภทไหนแบบไหนสีอะไรนะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นส่วนใหญ่นะคะพี่น้องนะ <laughs> ค่อนข้างที่จะใจร้อน เป็นคนค่อนข้างที่จะใจร้อนใจด่วนใจเร็วหน่อย แล้วก็อารมณ์ไม่ค่อยจะจะปกติเหมือนเหมือนกับคนอื่นนะคะ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนะคะ อย่างนี้แล้วก็ค่อนข้างที่จะมุทะลุ เป็นคนที่กล้าหาญเด็ดเดี่ยวกล้าคิดกล้าทำแต่ค่อนข้างจะเอาแต่ใจตนเองเป็นใหญ่ว่าอย่างนั้นนะคะ พี่น้องวันอังคารเนาะทีนี้ก็บอกว่ามันเหมาะมากเลยกับการที่เราได้พกพาหรือสวมใส่หิน เพื่อลดอุณหภูมิอุณหภูมิในร่างกายของพี่น้องวันอังคาร ให้เย็นลงนั่นเองค่ะ <laughs> นะเพราะว่าพลังของหินนะคะ มันจะมีความเย็นอยู่นั่นเองนะถ้าเราใส่ปั๊บเนี่ยมันจะมีเย็นปั๊บเราพอเราร้อนอารมณ์ร้อนปั๊บเราก็บอกว่าเอ้ยเย็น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 อย่างนี้นะคะพี่น้องค่ะนะ เพื่อไม่ให้เสียเวลา เรามาดูว่า หินที่เหมาะกับพี่น้องวันอังคารนั้นเนี่ย คือหินอะไรนะ ก็เขาบอกว่าเป็นหินสีชมพูนั่นเองเห็นไหมป้าหมอใส่เสื้อสีชมพูนะวันอังคารสีชมพูนะสดใสนะอย่างนี้นะคะพี่น้องสำหรับหินสีชมพูนั้นน่ะมันมีหลายชื่อทีนี้มันมีหลายหลายชื่อเรียก ฉะนั้นเดี๋ยวป้าหมอจะสไลด์นะคะเป็นคลิปสไลด์เนี่ยหลังจากจบท้ายคลิปน่ะพี่น้องก็ไปดูว่า หินสีชมพูเนี่ยมันมีชื่อเรียกอะไรบ้างนะคะพี่น้องนะอ่าหินสีชมพูนะเป็นมงคลกับพี่น้องวันอังคารแต่หินที่ไม่เป็นมงคลกับพี่น้องน้องวันอังคารก็คือหินที่ออกสีขาวนะคะจะเป็นขาวเข้มขาวขุ่น ขาวสีนวลหรืออย่างไรนี่ไม่เหมาะค่ะเขาเรียกว่าไม่เหมาะนะฉะนั้นแล้วเนี่ยหินออกสีชมพูอย่างเดียวนะและถ้าสมมติว่าเราจะเสริมดวงนะคะ เฉพาะด้าน นะเสริมเฉพาะทางนะอย่างเช่นถ้าเราจะเสริมเฉพาะ ด้านทรัพย์สินความมั่งคั่งหรือเก็บทรัพย์อยู่หรืออย่างไรเนี่ยนะคะเขาบอกว่าให้เป็น หินหรืออัญมณีที่เป็น ที่มีสีส้มนะคะที่เป็นสีส้มหรือสีส้มผสมนะคะพี่น้องค่ะนะอย่างนี้มันจะโอเคมากมายและก็เนี่ยอย่างที่ป้าหมอ เอ่อมีหน้าช่องเนี่ยนะคะพี่น้องค่ะในอันนี้ก็เรียกว่า Tiger Eye นะคะดวงตาเสือนั่นเองค่ะอันนี้นะอ่าอันนี้ออกสีส้มนะคะส้มส้มน้ำตาลอย่างนี้ได้นะสำหรับพี่น้องวัน อังคารนะคะเสริมในเรื่องของทรัพย์สินนะคะและถ้าเสริมด้านการงานบ้างล่ะคะ การงานนั้นการงานให้เราได้มีความมั่นคงนะคะในเรื่องของการงานนะเน้นหินสีหรืออัญมณีที่เป็นสีฟ้านะคะพี่น้องค่ะนะสีฟ้า อ่าจะเป็นสีฟ้าผสมนี่ได้หมดเลยเนี่ยอย่างเช่นนี่นะคะสีฟ้า สีฟ้าอย่างนี้เป็นมงคลนะคะและก็ถ้าเป็นกำไรนะก็ก็จะเป็นสีฟ้าอย่างเนี้ยก็สวยมากเย็นนะคะพี่น้องค่ะนะพลังทางบวกเข้ามาเลยนะในร่างกายของเรานะและถ้าสมมติว่าเราจะเสริมด้านเกี่ยวกับอำนาจบารมีบริวารเสริมราศีของเรานะคะให้มีพลังก็เน้นหินสีหรืออัญมณีที่เป็นสีดำหรือสีม่วงนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเนาะอ่าก็อ่าอย่างเช่นนี่ที่ป้าหมอมีอยู่เนี่ยสีม่วงหินสีม่วงนะคะ อ่านี่สวยนะคะพี่น้องค่ะเย็นอย่างนี้นะแล้วก็สีม่วงผสมนี่อย่างนี้ก็มีนะและจะเป็นสีม่วง ประเภทที่เป็นหินก้อนอย่างนี้ก็ได้นะคะพี่น้องนะได้หมดเลยนะอันนั้นเสริมในเรื่องของ อำนาจบารมีนะคะและถ้าเกิดว่า เสริมในด้านสุขภาพบ้างล่ะคะพี่น้องขานะให้สุขภาพของเรานั้นแข็งแรง <laughs> แล้วก็ <laughs> โรคภัยไข้เจ็บไม่เข้าร่างกายของเรานั้นเนี่ยเขาบอกให้เน้นสีหรืออัญมณีที่เป็นสีเขียวนะคะพี่น้องขานะอ่านี่อย่างสีเขียวแบบนี้ อ่าพวกหยกพวกอะไรเนี่ยนะคะนี่นะคะ นี่สีเขียวแล้วแต่ว่าเขียวอ่อนเขียวแก่หรือว่าเขียวผสมนะคะก็เป็นมงคลได้หมดเลยเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพสำหรับของพี่น้องวัน อังคารนะคะและถ้า เราจะเสริมในเรื่องของเสน่ห์ มหานิยมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะอ่าสวมใส่แล้วออกนอกบ้านนะจะมีคนที่อยากจะคุยกับเราด้วยอยากจะปะกับเราด้วยนะคะ เราไปเจรจาเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะมีคนช่วยเหลือเราเนื่องจากว่าเรามีเสน่ห์นั่นเองค่ะแล้วก็เสริมในเรื่องความรักความสัมพันธ์ให้ความรักของเรานั้นเนี่ยยั่งยืนว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องค่ะนะ นะเน้นหินสีหรืออัญมณี เน้นหินสีหรืออัญมณีที่เป็นสีแดงนะคะ หรือแกมสีแดงนะสีแดงผสมนะคะได้หมดเลยนะคะพี่น้องค่ะนะนี่ถ้าเป็นแบบนี้นะอย่างนี้เลย นี่ก็มีสีแดงผสมอยู่นะคะที่หน้าช่องเนี่ยป้าหมอมีสีแดงไม่ไม่กี่ชิ้นนะคะพี่น้องค่ะอ่ะฉะนั้นแล้วอันนี้เป็น เอ่อเขาเรียกว่าความรู้เกี่ยวกับเรื่องของหินนะคะชื่อหินเป็นแบบไหนอย่างไรนะคะอยู่ใต้คลิปนะคะพี่น้องค่ะนะอ่ะใครที่สนใจในเรื่องของหินนะคะก็ทักนะคะเบอร์ที่ป้าหมอป้าหมอเอ่อขึ้นที่หน้าช่องได้เลยนะคะพี่น้องนะร้านคุณนุ่นคุณนาฏนะคะ ซึ่งเป็นพี่น้องเรานั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะนะทักแล้วก็คุยนะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ได้เลยนะคะพี่น้องค่ะนะโอเคป้าหมออวยพรให้พี่น้องประจำวันอังคารนะคะเฮงเฮงรวยรวยโชคลาภทวีคูณนะคะพี่น้องค่ะนะน่าสวัสดีค่ะ